เสร็จแล้วก็ตึ๊ดๆเรียบร้อยแทนค่าเรียบร้อย กด enter ปั๊บ ได้ออกออกมาเป็นจุดศูนย์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ก็ได้ตรงกับใน SPSS นะครับ
ไทย Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้
สวัสดีครับ เรามาต่อในคลิปที่ สอง นะครับ ในคลิปแรกเนี่ยเราพูดถึง difficulty หรือความยากง่ายของข้อสอบนะครับ ก็เลยทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะมาหาค่า Cronbach Alpha ใน Excel หรือใน Spreadsheet ด้วย ใช้ข้อมูลชุดเดิมนะครับ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มคืออะไร เราไปเราเจาะไปเลยนะ หา total ก่อน ผลรวมก่อน คะแนนรวมของแต่ละข้อก่อน เป็นแนวนอนว่าคนที่ หนึ่ง ตอบได้กี่คะแนน คนที่ สิบสาม ตอบได้กี่คะแนน เป็น total ตรงนี้ ใช้สูตร sum ธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเราต้องหาค่า variance รายข้อนะครับ สูตรที่ใช้ก็คือ var.p ตรงนี้ ดังนั้นค่าที่ได้ตรงนี้คืออะไร variance ของคำตอบของข้อที่ หนึ่ง ทั้ง สิบสาม คนใช่ไหมครับ จะได้มาอันนี้ศูนย์เออหนึ่งหมดเลยอะ variance ก็เลยไม่มีการกระจายก็คือเป็นศูนย์ใช่ไหม แล้วก็มาคนที่ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ทั้ง ยี่สิบ ข้อตามนี้ก็ใช้สูตรเดิมแล้วก็ใช้การ auto fill ลากไปเลยแบบนี้นะครับ จากนั้นสูตรของ Cronbach Alpha คืออะไรมาดูก่อน Cronbach Alpha เท่ากับ K K คือจำนวนข้อคำถาม ในที่นี้คือ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็ S I S กำลังสองคือค่า variance S I คือรายข้อ ก็คือตรงนี้ที่เรากำลังทำตรงนี้ item variance รายข้อ ส่วน S กำลังสอง T ใช่ไหมก็คือค่า variance ของ total total คือตัวนี้ถูกไหม เราจึงมาหาตรงนี้นะครับ total variance ก็ใส่สูตรเดียวกัน var.p แต่ไปใช้ช่วงของช่วงนี้นะครับ ดังนั้นเรามีเกือบครบแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ตรง S I เนี่ย S กำลังสอง I variance ของ I เนี่ย เขาให้เป็น summation ดังนั้นเราต้องเอา ยี่สิบ ข้อเนี่ย variance ของ ยี่สิบ ข้อเนี่ยมาหาผลรวม ซึ่งก็ได้คือจะได้เป็น หนึ่งจุดหกหก ก็คือเอามา sum เอาตรงนี้มา sum กัน ทุกอย่างทำเรียบร้อยปั๊บก็แทนค่าเข้าไปในสูตร Cronbach Alpha ตัวนี้ ก็เริ่มจาก k หารด้วย k ลบหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เป็นท่อนท่อนแรก แล้วก็ในวงเล็บใหญ่ก็คือเอามาคูณกัน หนึ่ง ลบด้วย บี สิบเก้า ก็คือตัวนี้คือ sum item variance แล้วก็หารด้วย sum เอ่อ S เอ่อก็คือ variance total ก็คือก็จะเป็น บี ยี่สิบ ก็คือตรงนี้ สองจุดเก้า เสร็จแล้วก็ตึ๊ดๆเรียบร้อยแทนค่าเรียบร้อย กด enter ปั๊บ ได้ออกออกมาเป็นจุดศูนย์ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ก็ได้ตรงกับใน SPSS นะครับ ก็เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่า มีความจุกจิกนิดหน่อยนะ ถ้าเราใช้ Excel นะครับเอ่อแต่เข้าใจว่าถ้าเป็น Excel จริง ๆ เลยอ่ะ มันจะมีเรียกว่า Data Analysis Pack Tool นะครับ ก็ลองไปดาวน์โหลดมา น่าจะมีฟังก์ชัน Cronbach Alpha เนี่ย ให้ใช้กันง่ายๆ แค่คลิกก็ออก แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ Excel ก็ต้องมาทำ Manual แบบนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดใครถนัดเป็น SPSS ก็จะง่ายกว่านะครับ ได้ค่าเท่ากันนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ มีคำถามก็สามารถฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ขายของมีปัญหาสถิติอยากเรียนอยากจะปรึกษา ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในทุกช่องทางของเราได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ